นี่เลยเพื่อนๆ สำหรับ คอ ชวนชมเป็นรากทองนะครับเพื่อนๆว่าเอ้ย มันจะเป็นรากทองยังไง นะครับ นี่เลยด้านล่างเนี่ยเป็นการต่อรากทองเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรากนะครับ ดังเช่นEP ที่ผมให้พี่ๆก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อและติดดีแล้ว นะครับตอนนี้เป็นอาราบิคัมเป็นก๊อตแจ่มบูรพา ที่ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยไม้มันสไตล์แบบเนี้ยเวลาโตไปมันจะเป็นยังไง นะครับมันก็จะเป็นดั่งที่ผมได้อัพคลิปก่อนหน้านี้ นะครับในราคา ตอนนี้ ไม้ไซส์นี้เราจะเปิดแบ่งอยู่ที่ ต้นละ 2,000 นะครับพี่ๆ ไซส์ประมาณนี้นะครับ 2,000 เนี่ยรากไม่สวยรากไม่งามรากไม่รอบ เราไม่แบ่งนะครับเราไม่ขายถอนขึ้นมารากแหว่ง ไปต่อยาก เราไม่แบ่งเราไม่ขายนะครับถอนขึ้นมาต้องสวยต้องเป๊ะในราคานี้นะครับเพื่อนๆเอาไปต่อเอาไปทำต่อเอาไปปลูกเอาไปคัดราก ง่ายๆนะครับกับความสวยงาม ในราคา 2,000 เนาะ แต่ตอนนี้พูดถึงเรื่อง 2,000 เนี่ยยังไม่ได้แบ่งนะพี่ อีกประมาณ1เดือน 1 เดือนนิดๆนะครับถึงจะได้ แบ่งให้กับเพื่อนๆ นี่ฟอร์มไม้ให้ดูใกล้ๆหน่อย นะครับ นี่ ข้างล่างเป็นสีทองนะครับพี่ๆเป็นการต่อเอาไว้นะ นี่นะครับแต่ละต้นนะเดี๋ยวให้ดู อาราบิคัมบ่า3ด้วยต้นนี้ เฮ้ยน่าจับจองเป็นเจ้าของ นะครับ บางต้นเพื่อนๆ ทักมาแล้วนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับบอกเลย นะครับทักก่อนได้ก่อน นะครับ ก็ อยู่ที่ สวนชวนชมพี่สมพรนะครับของพี่สมพรเองศรีราชาชลบุรี นะครับเพื่อนๆอยู่ ละแวกนี้อยู่โซนนี้ก็ สามารถแวะเวียนเข้ามาได้ตรงนี้จะเป็นโซน อะไรนะพี่ โซนอะไรนะแถวเนี้ย ท่าเรือศรีราชานะครับพี่ๆก็มาจากบางแสนก็ประมาณ17กิโล18กิโล ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเข้ามาดูไม้ได้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการ ปรับเปลี่ยนแปลง ของสวนด้วยนะครับเริ่ม นำไม้โยกย้ายที่แล้วก็ ทำ ใหญ่ กว่าเดิมไม้รากทองเยอะกว่าเดิมนะปีนี้บอกเลยว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบรากทอง ไม่ควรพลาดนะครับกับสวนพี่สมพรเนาะชุดนี้ชุดละ 2,000 อีก1 เดือนเราถอนแบ่งนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ทักมาบอกก่อนเลยจอง บอกได้นะครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม